สวัสดีชาวตาดำ ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Kart Rider ที่เห็นนี่ก็คือ King's Cup ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2 นะครับ สนาม Toy Factory ก็ตอนนี้เป็นที่ 2 แต่ว่า ไม่รู้ผมจะสามารถแซงได้ไหม ไม่ใช่สิ ตอนนี้ผมที่ 4 เพราะว่าอีก 2 คนเขายังไม่ได้เก็บถ้วยมา วันนี้จะลองพยายามทำลายสถิติตัวเองดู เล่นมาประมาณ 6 ชั่วโมงแล้วกับสนามนี้ <laughs> ก็วันนี้ไม่มีอะไรอยากเล่นสดให้ดู ขอใช้สมาธิเล่นแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โค้งพลาดห่างเลย พลาดแล้ว ไม่น่าได้แล้ว โค้งสุดท้าย เอ้ย จบ ไม่ได้ครับ เกือบ ที่ 1 เล่นไปได้ไง 1 นาที 9 ยอมเลย